เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จแบบสุดๆนะคะสำหรับคุณป่านกัญญาภัสเจ้าของธุรกิจเพื่อสุขภาพสินค้าออร์แกนิกนะคะภายใต้ชื่อ Wenzel Organic Farm Khao Yai นะคะจังหวัดนครราชสีมา ธุรกิจที่เกิดจากแรงบันดาลใจในช่วงไวรัสโควิด-19 ระบาดนะคะจึงได้ศึกษาองค์ความรู้ในด้านของการปลูกผักอย่างจริงจังและนำโนว์ฮาวนะคะมาใช้ให้เหมาะสมกับการปลูกในแต่ละฤดูบริเวณที่ดินเขาใหญ่ โดยล่าสุดนะคะได้ถูกรับคัดเลือกจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ ให้เข้ารับรางวัลสาขานะคะ Star Business ภายในงาน SME สร้างอาชีพอวอร์ดครั้งที่ 9 ในปี 2024 ไปเมื่อวันที่ 29 กันยายนที่ผ่านมา พร้อมเปิดเผยถึงความก้าวหน้านะคะและการต่อยอดในการทำธุรกิจ โดยการเปิดร้านอาหารรองรับภายในฟาร์มนะคะและการเปิดโซนใหม่ AI Fresco Dining Experience นั่นเองค่ะ
ค่ะป่านวีทริโอนะคะก็ถ้าอาจจะไม่คุ้นหน้ากันถ้าไม่ได้ถือเครื่องดนตรีไวโอลินเชลโลมานะคะตอนนี้มาใน ได้รับรางวัลของSME Award ครั้งที่ 9 นะคะจากเจ้าของกิจการ Wenzel Organic Farm ซึ่งเป็นกิจการของป่านเองที่เขาใหญ่เป็นผลิตภัณฑ์ออร์แกนิก 100% เลยก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็ดีใจมากเพราะว่าจะบอกว่าเริ่มเองตั้งแต่เริ่มต้นเลยตั้งแต่เริ่มทำช่วงโควิดตั้งแต่แบบเลือกผลิตภัณฑ์ผักแพ็คผักแล้วเราก็เหนื่อยแล้วเราก็สู้มาเพราะว่าอย่างที่รู้เนาะเริ่มช่วงโควิดเนาะจะต้องแบบสู้มากๆจริงๆแล้ววันนี้ก็ดีใจมากรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำมาเนี่ยมันเริ่มขยายผลแล้วก็มีกลุ่มลูกค้าที่มาให้กำลังใจเราสม่ำเสมอรู้สึกหายเหนื่อยแล้วก็ทุกคนรู้นะออร์แกนิกที่ 100% เนี่ยมันทำยากมากแล้วก็ต้องอดทนมากวันนี้ก็หายเหนื่อยมากๆเลยค่ะค่ะของป่านะคะนอกจากผักออร์แกนิกที่เป็นผักสลัดผักสวนครัวแล้วก็ยังมีไส้กรอกนะคะผลิตภัณฑ์ที่เราไม่ผสมแป้งเลยแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ขายดีอันดับหนึ่งของเราก็คือไข่ไก่ไข่ไก่ของฟาร์มเราจุดเด่นก็คือไข่แดงจะเป็นสีส้มสดเลยเป็นสูตรของญี่ปุ่นที่ทางสามีของป่าเนี่ยไปศึกษาแล้วก็ค้นคว้า ให้ผลิตภัณฑ์ที่เขาเรียกอะไรให้อาหารไก่ที่มีคุณภาพที่ดีเมื่อไก่มีคุณภาพที่ดีมันจะออกมาได้จากคุณภาพของไก่ไข่ไก่ซึ่งสีมันจะส้มสดแล้วก็ไข่ไก่เนี่ยต้องจองคิวตั้งแต่เปิดฟาร์มเลยไข่ไก่นี่ขายดีที่สุดและเป็นสิ่งที่ภูมิใจมากไส้กรอกไข่ไก่แล้วก็น้ำส้ม3อย่างนี้น้ำส้มของเราก็เป็นน้ำส้มที่มีเนื้อส้มเยอะมากอยู่ในขวดนะอยากให้ลองไปชิมกันเป็น3ผลิตภัณฑ์ขายดีค่ะ บอกเลยอันนี้ท้าเลยนะเพราะว่าคนที่เป็นลูกค้าเราส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าที่ทานไข่ไก่อยู่แล้วแล้วเขาบอกว่าไข่ไก่ของเราไม่เหมือนที่อื่นเลยลูกค้าของเราทานไข่ไก่ดิบๆกับข้าวญี่ปุ่น แล้วก็บางคนนำไปทำขนมเขาบอกว่าไข่ไก่เราผสมกับขนมแล้วแป้งมันจะแบบตีฟูอะไรคนไม่ใช่ทำขนมนะแต่ว่าลูกค้าเราเป็นลูกค้าที่ specialize ที่ไข่ไก่จริงๆแล้วก็มั่นใจเลยว่าลองไปเทียบกับญี่ปุ่นได้เลยค่ะสำหรับไข่ไก่นะคะของเราเนี่ยเก็บสดๆเลยอย่างที่บอกว่าต้อง ขายหมดทุกรอบทุกรอบที่ลูกค้าได้ไปก็คือเป็นของใหม่หมดใหม่หมดตลอดเลย แล้วก็สามารถที่จะล้างอีกรอบนึงก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่ไว้ในตู้เย็นก็จะเก็บไว้ได้นาน แล้วก็คนจะบ่นนิดนึงด้วยความที่ไข่ไก่สดอ่ะ เขาเรียกอะไรเมือกของมันอ่ะเวลาถ้าเรามาทำเป็นไข่ต้มมันจะแกะเปลือกยากนิดนึง ถ้าเป็นไข่เก่าอ่ะจะแกะง่าย อันนี้คือเทคนิคของฟาร์มเราก็จะต้องใส่เกลือเยอะหน่อยแล้วก็จะนำไปต้ม แต่ถ้ากินดิบเนี่ยแนะนำเลย ส่วนไส้กรอกนะคะของเราเป็นไส้กรอกที่อร่อยมากอยากจะให้ชิมมันเป็นรสชาติแบบ คนไทยจะต้องชอบอ่ะ อย่างถ้าเป็นเวียนนาก็มีความมีกระเทียม smoke พริกสด มันก็จะมีความพริกแบบพริกจริง ๆ ที่แบบถึงใจคนไทยอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถเก็บในตู้เย็นได้ช่อง freeze นี่ 1 เดือนเลยนะคะแล้วก็ช่องธรรมดาได้ 7 วันค่ะค่ะสำหรับก้าวต่อไปนะคะ ความที่ตัวเองเนี่ยไม่ค่อยเก่งทาง PR เลยอยากจะต้องหา เข้าถึงกลุ่มลูกค้าที่เขารักสุขภาพจริง ๆ มากขึ้น แล้วก็ให้ความรู้เรื่องออร์แกนิก เพราะออร์แกนิกมันมีหลายแบบมากเลย ทั้งแบบ100%อย่างป่า100%จะมีบางอันที่ใส่สารก่อน แล้วค่อยเลิกใส่ 3 เดือนก่อนเก็บเกี่ยว บางอันก็ปลูกกับน้ำอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ หลายท่านก็สามารถที่จะเลือก บริโภคตามที่ต้องการได้ แต่ว่าจะบอกว่าความที่ออร์แกนิกแท้ๆเนี่ยผักของเราเนี่ยมันสดแล้วมันอยู่ได้นาน ก็เลยจะต้องเข้ากลุ่มถึงลูกค้าที่เขาใส่ใจสุขภาพจริง ๆ แล้วก็มีความรู้จริง ๆ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นผู้สูงอายุจากที่เราเปิดมาเกือบ 4 ปีแล้ว จะเป็นกลุ่มลูกค้าสูงอายุ แล้วก็คุณแม่ที่มากับลูกที่เขาอยากให้ลูกเนี่ยได้ผลิตภัณฑ์ที่ดี เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นขึ้นไปเจาะกลุ่ม 2 กลุ่มนี้มากขึ้น แล้วก็พยายามที่จะเข้าถึงทางโซเชียลมีเดียมากกว่านี้นะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์แน่นอนปีหน้าเนี่ยต้องมีอะไรใหม่ๆ มาแน่นอน แต่นี่ขออุบไว้ก่อน น่าจะเป็นผลิตภัณฑ์น้ำที่เกี่ยวกับสมุนไพร เราอยากจะแตกลายไปทางแบบน้ำสมุนไพรมากขึ้น เพราะว่าเราปลูกตะไคร้เอง ปลูกข่าเอง ซึ่งออร์แกนิกด้วย ปลูกเคลเองก็จะมีแบบใจอยากจะทำพวกน้ำปั่นน้ำเคลอะไรเพื่อสุขภาพอะไรเงี้ยค่ะฟาร์มนะคะ Wenzel Organic Farm ตั้งอยู่ที่เขาใหญ่นะคะ อยู่ที่ซอย Dairy Home ถ้าใครเคยไปเนี่ยก็จะเป็นเส้นที่ลัดไปเขาใหญ่ สามารถที่จะแวะไปขาไปก็ได้ขากลับก็ได้นะคะ สามารถติดตามได้ทาง IG Wenzel Farm WENZEL FARM นะคะ แล้วก็ Line @Wenzel Farm ค่ะแน่นอนฟาร์มของป่านะคะ เราเพิ่งมีร้านอาหารได้ 2 ปีแล้ว แล้วก็ที่ร้านเนี่ยคนจะบอกเลยว่าวิวสวยมากจริงๆ อันนี้แบบไม่ได้อวดแต่ต้องลองไปเอง <laughs> ก็คือนั่งอยู่บนร้านอาหาร แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นแปลงผักออร์แกนิก แล้วก็เห็นวิวภูเขา วิวสวยมาก แล้วก็ผลิตภัณฑ์ทุกอย่างของเรามาจากที่ฟาร์มของเราเอง เพราะฉะนั้นถ้าอะไรขาดเหลือเราก็ไปเด็ดมาได้จากฟาร์มของเรา แล้วก็เมนูอาหารของเราก็จะขึ้นอยู่กับผักที่เราปลูกณเวลานั้น อย่างหน้าหนาวเราก็จะมีบรอกโคลี เราจะมีพวก ตระกูลหัว พวกแครอทอะไรเงี้ยในแต่ละฤดูกาลเราก็จะมีเมนูที่แตกต่างกันไปนะคะแล้วก็อยากจะให้มาจริงๆเพราะว่าอาหารที่ดีมันขึ้นอยู่กับวัตถุดิบที่ดีจริงๆที่สำคัญนะคะวิวหลักล้านจริงๆยังไงลองไป search ดูใน Google ได้ก็ขอบคุณทุกท่านที่แวะมาสำหรับใครที่ยังไม่เคยไปนะคะขาไปหรือขากลับก็ได้นะคะอาจจะไม่ได้อยู่ในแหล่งยอดฮิตของเขาใหญ่แต่ว่าเป็นทางผ่านได้นะคะ Wenzel Organic Farm เขาใหญ่ค่ะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะได้ที่ Facebook Fanpage แอปพลิเคชัน LINE นะคะรวมไปถึง IG ของทางฟาร์มได้เลยนะคะ